มาดูกันระหว่างคนขับวิบากเป็นกับขับไม่เป็น คนขับเป็น
ไปนะครับผม จะแหกไม่แหกก็ไปดูกัน คุณป้านบอกสุดฝีมือเลยนะครับ แต่แรงผมไหลแล้วครับ โอ้โห ผมก็ยังขับไม่ค่อยเก่งครับเพิ่งมาขับครั้งที่สองเอง โอ้ เลย โอ้ย เข้าแบงค์ยังไม่ค่อยเปลี่ยนนะครับ โดดเนินก็ พอได้ครับพอไม่เบื่อ แต่เข้าแบงค์นี้ยังไม่ได้เลย ดูมันหนักนี่นะครับเกือบบินมาแล้วครับสองรอบ เฮ้ย สองจังหวะด้วย ตูดปัดไปหนึ่งดอก แบงค์นี้รู้สึกว่าจะเข้าง่ายกว่าแบงค์อื่นครับ แบงค์นี้ก็ ไม่ค่อยเท่าไหร่ แบงค์นี้รู้สึกว่าจะยาก แต่แบงค์สูงๆเนี่ย ไม่ค่อยยากครับ พอดีกว่านะครับแขนลอย โอเคครับ โคตรเหนื่อย
คนขับไม่เป็น
โอเคครับเดี๋ยวตอนนี้ กุญแจใส่ให้
บ่ได้ค่ะบ่ได้ใส่เกียร์ว่างนะใส่เกียร์
เฮ้ย ตายตายกูตาย แม่งเอ้ยขับไปโคตรยาก ไม่ขึ้นเกียร์หรอกเล่นแม่งอยู่เกียร์สองนี่แหละ เกือบล้ม ตายตาย ปวดแขนไหม
เฮ้อสิริเหนื่อยกับปั้นจริงๆ